ลูกสาวอาจารย์แม่ เผยสุขภาพรองศาสตราจารย์สุนีย์ ล่าสุดในวัย 87 ปี หลังซี่โครงร้าว ต้องนอนนิ่ง ๆ อยู่นาน ลั่นท่านชอบดูข่าวสารมาก แถมชื่นชอบดูก็อตเซเว่นจากกรณีโลกออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพล่าสุดของอาจารย์แม่ หรือรองศาสตราจารย์ดร.สุนีย์ สินธุเดชะ คุณครู นักพูดชื่อดังในตำนาน หลังถูกสาวโพสต์ภาพคุณแม่พร้อมบอกว่า ปุ้มขออนุญาตอัปเดตเรื่องแม่สำหรับพี่ป้าน้าอาพี่น้องทุกท่านที่ห่วงแม่ ตอนนี้คุณแม่เดินไม่ได้ไกล แล้วหลังๆก็ดื้อไม่ค่อยชอบเดิน เพราะติดเฟอร์รารี่2ล้อ ทั้งรุ่น EV และรุ่นธรรมดา ต้องไปซื้อเครื่องออกกำลังกายให้พยายามยืนเอง ให้เดินเอง เป็นแบบนี้เพราะปีที่แล้ว แม่เอียงไปกระแทกราวในห้องน้ำ ซี่โครงร้าวเลยต้องนอนนิ่งๆนานเลย ไม่ค่อยยอมเดินเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สุขภาพทั่วไปถือว่าใช้ได้ มีหลงๆลืมๆตามอายุ ซึ่งปัจจุบัน 87 ปี ยังทานอาหารได้ดี ที่ชอบที่สุดคือโอเลี้ยง ยังอ่านหนังสือพิมพ์และดูโทรทัศน์ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองพองาม และชอบดูก็อตเซเว่น พร้อมทั้งเผยภาพขณะอาจารย์ออกไปข้างนอกล่าสุด ไปกินเป็ดปักกิ่งตามสัญญา